สวัสดีค่ะคุณครู
จ้านั่งก่อนสิ
คุณครูให้เพื่อนตามหนูมามีอะไรหรือเปล่าคะ
ครูเห็นว่าช่วงนี้หนูขาดโรงเรียนบ่อยไม่ค่อยมาโรงเรียนหนูเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
เปล่าค่ะคุณครู อืม คือหนู
หนูไม่สบายใจที่จะเล่าก็ไม่เป็นไรนะแต่ครูจะยังอยู่ตรงนี้เสมอถ้าเกิดว่าหนูสบายใจหนูอยากเล่าให้ครูฟังหนูก็มาเล่าให้ครูฟังได้นะ
หนูก็มีเรื่องไม่สบายใจนิดหน่อยค่ะคุณครู
ที่ว่าไม่สบายใจเนี่ยเรื่องอะไรเล่าให้ครูฟังได้นะครูยินดีรับฟัง
ก็ตอนแรกค่ะ หนูมีกลุ่มที่หนูสนิทอยู่ แล้วอยู่ๆค่ะเขาก็เปลี่ยนไปเขาก็ไม่คุยกับหนูไม่เล่นกับหนูค่ะหนูก็เลยต้องอยู่คนเดียวกินข้าวคนเดียวค่ะ
กินข้าวคนเดียวอยู่คนเดียวแล้วหนูทำยังไงคะ
หลังจากนั้นหนูก็ลองไปคุยกับเพื่อนกลุ่มอื่นค่ะ แต่พอ2-3 วันอ่ะเขาก็เปลี่ยนไปเหมือนเดิมค่ะเขาก็ไม่คุยกับหนูเหมือนกลุ่มเก่าเลย หนูก็ไม่รู้จะทำยังไงค่ะคุณครู
อ๋อ ตอนนี้หนูเหงา อยู่คนเดียว ไม่มีเพื่อนคุยด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วหนูทำยังไงคะ
หนูก็พอจะรู้สาเหตุมาค่ะว่าเพื่อนเขาพูดกันว่าหนูพูดไม่ค่อยดีกับเขาค่ะ
แล้วหนูพูดไม่ดีกับเขาครูอยากรู้ว่าหนูพูดอย่างไรกับเขาคะ
หนูก็บางทีหนูก็พูดคำหยาบพูดไม่ดีใส่เขาบ้างอะค่ะแต่ว่าหนูก็พูดแบบนี้มาตลอดเลยนะคะ
หนูบอกว่าหนูพูดแบบนี้มาตลอด ถ้าเกิดว่าครูจะลองให้คะแนนคำพูดของตัวเองดู จาก0ถึง10นะคะเต็ม10เลยถ้าเกิดศูนย์เนี่ยแสดงว่าคำพูดของหนูเนี่ยหนูคิดว่าคำพูดนั้นน่ะหยาบคายมากๆไม่น่าฟังเลยแต่ถ้า10คะแนนแสดงว่าหนูคิดว่าคำพูดนั้นน่ะไพเราะน่าฟังมากๆหนูจะให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่คะ
อืมก็น่าจะประมาณ4นะคะ
ถ้าสี่เนี่ยยังไม่ถึงครึ่งเลยนะคะแสดงว่าคำพูดนั้นน่ะไม่น่าฟังอาจจะทำให้เพื่อนเนี่ยไม่อยากคุยกับเราค่ะ
อืมก็จริงค่ะคุณครู
ถ้าอย่างนั้นครูขอแนะนำให้เราลองปรับคำพูดปรับความเข้าใจนะคะกับเพื่อนลองพูดกับเพื่อนให้ไพเราะน่าฟังขึ้นดีไหมคะ
ดีค่ะ
ถ้าดีหนูจะพูดกับเพื่อนว่าอย่างไรคะ
หนูก็จะขอโทษเขาก่อนค่ะแล้วหนูก็จะถามว่าเขาอะ ได้โกรธหนูเรื่องคำพูดจริงไหม แล้วหนูก็จะสัญญาว่าหนูจะไม่พูดคำหยาบกับเขาแล้วค่ะ
อืม ดีเลยค่ะถ้าอย่างนั้นหนูจะเริ่มพูดกับเขาเมื่อไหร่ดีคะ
พรุ่งนี้เลยค่ะคุณครู
ดีแล้วค่ะดีเราไปก็ไม่มีประโยชน์แล้วตอนนี้หนูรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกสบายใจที่ได้คุยกับคุณครูค่ะก็ต้องขอขอบคุณคุณครูมากค่ะ
ได้ผลเป็นอย่างไรอย่าลืมมาเล่าให้ครูฟังนะคะ
ได้ค่ะคุณครูขอบคุณคุณครูมากค่ะสวัสดีค่ะ
ไม่เป็นไรจ้าครูยินดีค่ะ